ธนาคารโลกนะคะปรับลด GDP โลกในปีนี้ลงนะคะจากก่อนหน้านี้ประเมินไว้เมื่อช่วงเดือนเมษายนเดิม 4.1 พี่โอตอนนี้เหลือ 2.9 ลดลงอย่างต่อเนื่อง อันนี้คือจะอยู่ที่ปัจจัยว่าเราจะออกมาตรการอะไรเพื่อที่จะช่วยผลักดัน GDP ของไทยให้เติบโตเกิน 1% ไปให้ได้นี้ทั่วโลกกำลังเฝ้าดูตัวเลขนี้แล้วก็มีการประเมินเพื่อที่จะออกมาตรการต่างๆธนาคารโลกนะคะปรับลด GDP โลกในปีนี้ลงนะคะจากก่อนหน้านี้ประเมินไว้เมื่อช่วงเดือนเมษายนเดิม 4.1 พี่โอตอนนี้เหลือ 2.9
4.1 เมื่อมกราคมครับและก็ปรับลดลงมาเหลือ 3.9 และล่าสุด 2.9
ลดลงอย่างต่อเนื่อง
ถ้าเทียบจาก 4.1 มาเป็น 2.9 เนี่ย
2.9ใช่
ลดลงมากๆธนาคารโลกประเมินว่า GDP ของประเทศพัฒนาแล้วจะเติบโตเท่าไหร่
จากเดิมเนี่ยนะคะเราย้อนกลับไปดูเมื่อปี 64 หลังจากที่สถานการณ์โควิดเริ่มที่จะคลี่คลายปรากฏว่า 64 อยู่ที่ 5.1 65 เนี่ยคาดการณ์กันว่าสำหรับปีนี้จะอยู่ที่ 2.6 นะคะเฉลี่ย
ครับ
จากเดิมเนี่ยคือตอนนี้กลางปีประเมินอยู่ที่ 2.9 นั่นหมายความว่าในช่วงปลายปีหลังจากนี้เป็นต้นไป GDP จะเหลือแค่เฉลี่ยแล้ว 2.6 เท่านั้นและปี 66 ค่ะยังไม่พอสำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วคาดการณ์กันว่า GDP ในปี 66 นั้นจะอยู่ที่ 2.2 นั่นหมายความว่ายังไม่ถึงจุดต่ำสุดในปีนี้นะคะ
ครับ
สำหรับประเทศพัฒนาจะไปต่ำสุดเนี่ยคือช่วงปีหน้า
รับมือกันไว้ดีโลกทรุดตัว
อันนี้เนี่ยพี่โอ
มาดูประเทศที่กำลังพัฒนาและ
ตลาดเกิดใหม่
Emergency Country
ค่ะ
ตลาดเกิดใหม่ปี 64 แล้วปีนี้ล่ะ
โตอยู่ที่ 6.6 นะคะ ปีนี้คาดการณ์กันว่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.4
เราจะทำมาค้าขายกับใครคิดให้ดีๆ
ลำบากเพราะว่าอย่างประเทศพัฒนาแล้วส่วนใหญ่เป็นคู่ค้าของเราทั้งนั้นเมื่อเศรษฐกิจเขาชะลอตัวลงนั่นหมายความว่าการส่งสินค้าไปขายประเทศเขาจะขายได้น้อยลงนั่นเองนะคะเดวิดมาพาสค่ะประธานธนาคารโลกคนนี้เป็นลูกหม้อของโดนัลด์ทรัมป์นะคะแต่ว่าไปนั่งเป็นผู้อำนวยการของ
ครับ
World Bank นะคะเศรษฐกิจโลกได้รับผลกระทบจากการทำสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนปัจจัยแรก 2 คือจีนใช้มาตรการล็อกดาวน์จากโควิด -19 และ
ครับ
3 ปัญหา supply chain หรือว่าห่วงโซ่อุปทานมีความเสี่ยงที่จะเกิด stagflation stagflation นี่เป็นภาวะเศรษฐกิจที่มีการขยายตัวอ่อนแอนะเงินเฟ้อพุ่งแต่ปรากฏว่าเงินไม่ได้เพิ่ม
ใช่
เงินลดลงด้วยเคยเกิดขึ้นมาแล้วในช่วงปี
ครับ
1970
ประธานธนาคารโลกบอกว่าแทบทุกประเทศจะหลีกเลี่ยงจากภาวะความเสี่ยงอันเกิดขึ้นจากสภาวะ stagflation ยากมากครับและหลายๆประเทศจะต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ครับมาดูความเสี่ยงของโลกทั้งโลกที่จะเผชิญกับภาวะ
จะเป็นยังไง
Stagflation นี่คือธนาคารโลกวางไว้บอกว่าประเทศทั้งหมดที่จะเจอภาวะกับเศรษฐกิจประเทศไหนอยู่ใน ranking อะไร
แดงๆเนี่ยคุณผู้ชมคือติดลบเยอะมากก็แน่นอนคือไม่พ้นทางยูเครนรัสเซีย
ครับ
นะคะแล้วก็ในแถบยุโรปแถวนั้นด้วยที่ใกล้เคียงกับทางรัสเซียเป็นจำนวนมากเลยสีแดงๆเนี่ยตั้งแต่-3ไปจนถึง-5ค่ะพี่โอ
นี่รวมไปถึงไหนนะ-3 -5 -1 ไล่เรียงกันไปเลยนะ
-1 สีแดงอ่อนๆใช่
อันนี้คือยุโรปตะวันออกมาถึงกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่โดนอีกคือกลุ่มนี้ครับกลุ่มนี้จะติดลบประมาณ 1 ถึง 3 นั่นคือกลุ่มไหนตรงนี้คือ
1 ถึง 3
Southeast Asia หรือว่ากลุ่มตะวันออกกลาง เพราะขายน้ำมันประเทศไทยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงประมาณ 1-3% ครับ
ประเทศไทย ไม่ถึงนะพี่โอ0 ถึง 1 1 ถึง 3
เนี่ยอยู่ประมาณนั้นแหละครับ
อันนี้คือจะอยู่ที่ปัจจัยว่าเราจะออกมาตรการอะไรเพื่อที่จะช่วยผลักดัน GDP ของไทยให้เติบโตเกิน 1% ไปให้ได้ อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะถ้าหากดูนะคะว่าทาง IMF ก็มีการออกมาประเมินเช่นเดียวกันนี่เป็น projection ตั้งแต่ช่วงเมษายนที่ผ่านมา
ครับ
Global Economy ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่ายัง 3.6 นะ 3.6 3.6 ในปีหน้าแต่เมื่อสักครู่ World Bank บอก 2.9 นะคะส่วนประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยพี่โอดีที่สุดเลยคือ
ครับ
3.3 และ 2.4 นะส่วน emerging market นะคะประเทศกำลังพัฒนาตลาดเกิดใหม่
ตลาดเกิดใหม่และตลาดที่กำลังพัฒนา
ปีนี้คือ 3.8 และปีหน้าจะเป็น 4.4
การประเมินสถานะคือการคาดการณ์ผลกระทบที่เกิดขึ้นในอนาคต
ค่ะ
มันจะเป็นแบบนี้หรือไม่ไม่มีใครรู้ รู้แต่เพียงว่าการประเมินทำให้เราตั้งรับกับสถานการณ์นั้นได้ จริง และทำให้เราปรับตัวได้เร็วขึ้น